ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการเก็บ rune และ key ครับจากอีเวนต์อย่าง Halloween Spotlight ในเกมอย่าง Doors นะครับซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เลยครับไปย้อนดูคลิปนี้ก่อนได้นะก่อนที่มาดูวิธีทำนะครับในเกมนี้นะครับ ซึ่งวิธีการทำครับในด่าน Doors ครับให้คุณครับมาที่จุดนี้ครับเป็นจุดอีเวนต์นะครับ Trick or Treat นะครับหรือว่าสร้างปาร์ตี้กับเพื่อนก็ได้นะครับซึ่งมันจะมีครับ quest นะครับ2 quest ด้วยกันนะ quest ที่1ครับคือ Trick or Treat นะครับที่บ้านนะครับของคนในฉากทั้งหมดนะครับ30หลังนะอันนี้ไม่ยากนะไปคุณเนี่ยกดเคาะประตูหน้าบ้านครับแต่ละบ้านนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการให้ candy หรืออาจจะทำร้ายคุณก็ได้นะครับภายในฉากนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น quest ที่ทุกคนครับช่วยกันทำได้นะกับ quest นี้นะครับและ quest ที่2ครับกับ quest ของตัวกุญแจหรือ achievement ในเกมนี้นะว่า Far From Home ครับที่คุณครับต้องผ่านไปที่ห้อง 50 ซึ่งในด่านของ Doors เนี่ยอีเวนต์นี้ครับไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะว่าคุณครับจะมี buff จาก candy อยู่นะครับแล้วก็มีจุด checkpoint นะครับหรือจุดที่ heal คุณได้เนี่ยหลายจุดอยู่นะผมแนะนำครับหลายอย่างนะครับในด่านนี้นะเนื่องจากว่าผมเคยเล่นตัวของด่านทำนองนี้มาก่อนนะกับฮาโลวีนปีก่อนในด่านพวกนี้ครับคือคุณเนี่ยจะได้ candy นะครับจากการ trick or treat แต่ละครั้งนะผมย้ำเตือนอย่างหนึ่งนะว่าขนมครับหรือ candy เนี่ยมันจะมีบางอันที่คุณครับได้ทั้ง buff แล้วก็ debuff นะครับซึ่งบางอันเนี่ยจะมี debuff ที่ถึงขั้นที่ว่ากินแล้วเนี่ยตายเลยนะครับย้ำนะว่าใครที่กิน candy ก็เช็คดีๆนะครับคือถ้าคุณทำ quest ตัวของ Trick or Treat เนี่ยครบ30ประตูแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสี่ยงกิน candy ก็ได้นะครับคือข้ามไปเลยนะแล้วก็ตัวของฉากครับศัตรูตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวของชาวสวนนะครับซึ่งชาวสวนคนนี้ครับเขาจะไม่ให้คุณเนี่ยเหยียบบนหญ้านะครับของฉากนี้เลยซึ่งคุณครับต้องระวังนะว่ามีชาวสวนครับปรากฏในฉากไหมถ้ามีครับให้รีบทำการเดินบนพื้นนะอย่าเดินบนหญ้านะครับไม่งั้นเนี่ยเขาจะฆ่าคุณได้นะครับเพราะว่านายคนนี้ครับสามารถฆ่าคุณได้นะโดยการ one shot ทีเดียวเลยนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับเป็นผีทั่วไปนะครับที่จะมีผีพิเศษหน่อยก็เป็นผีครับไฟฟ้านะที่วิ่งเร็วนะครับซึ่งต้องดูครับเสียงฟ้าผ่านะนอกนั้นก็ตามปกติครับมีตัวของรัสนะครับที่ปรากฏในฉากตัวฟักทองครับที่คล้ายกับตัวของสกีตนะครับคือส่วนใหญ่ไม่มีอะไรมากนะที่ต้องระวังครับจะมีแค่ตัวของชาวสวนแล้วก็ขนมนะครับที่คุณเนี่ยกินเท่านั้นเองนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม